ตรงกูแล้วได้ตรงกูแล้ว
โอเค
ไม่เดี๋ยวรออิงรออิงเสียบ
พี่เพื่อ
อิงไม่มาแล้ว
ซ้อนซ้อนหนึ่งพี่อยู่ไปโอเค
อ๋อ โอเคอ่ะ
จ้า
อ่ะเหลือสี่
<clears throat>
เอ้ยใกล้ไปอู๋ใกล้ไปใกล้
คนใช่ไหม Running Man
ตอนนี้ตอนนี้ cast เราต้องบอกว่าน่าเสียใจจริงๆ
ไปนมมึงชนกู
ก็คือเหลือสี่คนแล้ว
เหลือสี่คนแล้ว
ครับผม
ถอนตัวกันหมดแล้วอีกสามคน
แต่พวกเราตั้งใจทำให้ดีที่สุดถึงเราจะเหลือเท่านี้ก็ตาม
ครับครับครับใช่ครับ
ในส่วนของค่าตัวและคอนเทนต์พวกเราแชร์กันเอง
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ก็ขอบคุณที่รับส่งกันเร็วมาก
ครับครับ
อันนี้สัมภาษณ์ยังคะ
สัมภาษณ์ยังไง
เริ่มดีกว่ามาตอนนี้อ่ะสำหรับโปรเจกต์
อ๋อ
Running Man ในประเทศไทยเป็นยังไงฮะพี่เผือกอ่ะพี่เผือกก่อนเลยกัน
ครับเป็นยัง อ๋อก็ผมว่า
เป็นอย่างนี้แหละครับ
ใครก็รู้จัก Running Man เนาะแล้วก็คนก็จะพูดว่าอยากให้มี Running Man Thailand
อ่าฮะ
ก็วันนี้มีแล้วทางเราเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่ได้เป็นหนึ่งใน member
อ่า
ของไอ
อืม
พี ที่ถือว่าระดับโลกฮะสำหรับ Running Man ครับ
ครับ ครับ
ส่วนคุณเตเขาจะมี
อะไร
ข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะครับ
อ่าคุณเตมาเลยค่ะความรู้สึกได้มาร่วมโปรเจกต์นี้คุณเต
ตอนแรกไม่รู้เลย ตอนแรกคือเหมือนจะไม่ได้มาวันนี้ด้วยซ้ำแต่ว่า
คุณอย่าหยิบไม้สื่อเขาสิ
อย่าไปหยิบไมค์เขา
ไม่อยู่นิ่งเลยเต
พูดทั่วทั่วคุณพูดทั่วทั่ว
คุณคุณคุณคิดถึงพี่ฝนเหรอ
เตพูดเฉยๆลูก
ครับ
เออ
นี่ <laughs> ก็เหมือนผมอะอย่างที่บอกไปว่าจริงๆเป็นมักเกิลในวงการนี้คือยังไม่เคยได้ดูอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วก็อิงก็เป็นคนโทรบอกว่าพี่รับไหม
เออ
เออถ้าถ้าพี่รับน้องรับ
อืม
ก็เลยบอกว่าเออรับสิแต่ในใจคือแบบมึงไม่รับกูก็รับ <laughs> อันนี้คือในใจนะแต่นอกใจบอกเอ้ยเออนอกใจบอกเออรับด้วยกันเลยอิงพี่จะได้มีเพื่อน
<laughs> แรงมาก เออ เออ เออ
ครับ
พอพอรับแล้วไปย้อนดูเลยไหมไปแอบดูเลยไหม
อืม อะไรนะครับ
พอรับแล้วไปดูไหมว่ารายการเขาเป็นยังไง
ยังเลยครับยังเลยเมื่อกี้ถามทางผู้บริหารแล้วว่าควรดูไหมเขาบอกดูหน่อย
อ่า
ไม่รู้เขาหมายความว่าประชดประชันหรือเปล่าเขาบอกดูหน่อยเขาบอกอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เขาบอกดูหน่อยใช่ดูหน่อยเหอะ
ดูหน่อยดูหน่อยใช่ แต่เจฟดูอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับ
อ่าไปพี่เจฟเป็นไงฮะกับกับการ
อ๋อ
ส่งกันแบบ
มาร่วม เหมือนเหมือนพี่เจฟไม่ปล่อยสักสักโอกาสหนึงเลย
เออ ใช่ใช่คือจริง ๆ แบบว่า
อย่าเหยียบไมค์เขาครับ
อ๋อขอโทษครับ เอาเลยเหรอ รายการยังไม่เริ่มเลยนะ
ครับผม
คือคือผมจริงๆผมดูอยู่แล้ว แต่ว่าคือแบบ จริงๆอะตอนที่เขาบอกว่าเฮ้ยอาจจะมีคนประมาณนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกดีนะเพราะว่าทุกคนอะเรารู้จักหมดเลย แล้วก็แบบแต่ว่าอยากถามอย่างหนึ่งคือเขา match คิวยังไงให้ได้เจ็ดคนนี้มาเพราะว่า
อืม
ใช่
แต่ละคนนี่คือแบบว่าคิวมันยุ่งมากอะไรเงี้ยโดยแบบอย่างพี่เผือกเงี้ยเขากันคิวหน้าหลังเลยนะเพราะเขาเริ่มอายุมากแล้วด้วย
อ่ะ
ใช่มันต้องมี
เป็นเรื่องของวัย
เรื่องของวัย
ระยะเวลาในการ recover นิดนึง
เออ
คิดว่าการถ่ายทำน่าจะเป็นที่ green screen นะครับผมแยกกันมาถ่ายแต่ว่าเหมือนหนังมาเวลอะครับ
อ๋อ เราไม่ต้องมาพร้อมกันเหรอ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เจอ
อ๋อซ้อนซ้อนกัน
อันนี้รายการรายการเป็นเกี่ยวกับอะไรคะเนื้อหา
นี่เป็นการแข่งใน Running Man
อ่า Running Man
Running
อ่า
เนาะโอเค
Man
พี่ไม่เคยดูเหรอครับ
เคยดูสิ
อ๋อ
เขาดังกระจายรายการเกาหลี
มา ตอนแรกอะคนเห็นคนเห็น cast เราคนเข้าใจว่าเป็นประกวดร้องเพลง
เออใช่
เออฮะ
ใช่
เหรอ
เพราะว่าร้องเพลงได้ทุกคน
ใช่
อ่
เลย
อ๋
า
ใช่
อ
ใช่
อ่ะต้าอูเราต้าอูเรา
โอ้โหยังไงฮะ
ถ้าอู่ละถ้าอู่ละ
เราเลยแหละเราเลย
เราเรามาร่วมโปรเจกต์นี้
ก็ดีใจดีใจครับ เพราะว่าจริงๆมันมันเหมือนกับเรารู้อยู่แล้วว่าคอนเซปต์รายการเป็นประมาณไหนเหมือนที่พี่เจฟบอก ก็ดีใจคิดแค่คิดว่าเอ้ยถ้าถ้าได้ทำงานไปด้วย แล้วก็มันมีวันที่แบบเราได้ไปลุยไปเที่ยวไปอะไรด้วยตามที่มันแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยได้แข่งขัน
ไม่มีหรอกเที่ยวอ่ะไม่มีพูดจริงๆพูดจริง
มันจะเป็นในส่วน
ไอ้ลุยอะมี
<laughs> ไม่ใช่ work and travel มันไม่ได้
มันจะเป็น ไม่ผมคิดแบบนั้นไงผมคิดว่ามันเป็น work and travel จริงๆมันอาจจะไม่ได้
<laughs> มันไม่ไม่ travel อ่ะ
travel เท่าไหร่มันอาจจะทรมานนิดนึง
อืม
เออ work and trauma ใช่ใช่ใช่
วงการไม่ได้ใจดีขนาดนั้น
เออ
วงการบันเทิงไม่ได้ใจดี
ตอนตอนนี้คือยังไม่ได้เริ่มเลยสักเทปหนึ่งใช่ไหม
ยังยังยัง
ยังเลยครับ
ทุกเทปที่เราคิดว่า cast แต่ละคนจะมาครบไหมฮะ มันจะต้องมีหายหายไปบ้าง
อาจมีแน่นอนและ อี พี สองครับ
เอาเหรอ
อี พีแรกมันควรครบนะ
เดี๋ยวรอดูว่า อี พี แรกครบ
อันนี้คุณรู้แล้วเนี่ย
ผมรู้แล้ว
ไม่คอนเซ็ปต์ก็คืออย่าหยุดวิ่งก็คือวิ่งงานนั่นแหละ
อย่าหยุดวิ่ง
อ่า
เออก็วิ่งงานกันนั่นแหละ
ก็ก็อิงบอกไว้ว่าถ้าสมมุติว่าเล่นเกมแล้วคิ้วอิงหายไปข้างหนึ่งอ่ะอิงจะออกเลย
เออ
อ่า
ใช่
เพราะว่าไม่ได้จริง
ครับ
คาดว่าบ้านเรามันจะมีความต่างจาก ต้นฉบับยังไงฮะ
ผมบอกแค่ character ก็ต่าง ว่าจริงต้นฉบับเขามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ดี ผมว่าเดี๋ยวมันจะพัฒนา ที่สองสามสี่แล้ว
ในในทางที่ดีเนาะความ
ในทางที่ดีด้วยเพราะว่าเราเราก็กะว่าอยากให้มันมีสิบปีแล้วกินยาวเหมือนกัน
โอเค เป็นในส่วนของเรื่องการเงินละ
ถ้าไหว
คือ อุ้ยอาจจะไหวครับ
ไม่ไหว
ในส่วนของหลังบ้านอาจจะสมมติไม่โตเท่าไหร่แต่พวกเราด้วยความที่เป็นนักแสดงอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวข้างหน้าจะพยายามแสดงให้แบบรักกันมากที่สุด
คือในรายการมันต้องมีหลาย character มันมีคนไหวบ้างไม่ไหวบ้างมารวมๆกันใช่เดี๋ยวผมรับผิดชอบส่วนไม่ไหวเอง ใช่ใช่
แต่คิดไหมคะว่าแบบผ่านไปกี่ อี พี แล้วจะอยู่กันครบไหม
นั่นสิฮะ เราจะอยู่กันครบไหมอะ
อยู่อยู่กันครบหมายถึงว่ายังมีชีวิตรอดอยู่
ไม่ไม่หมายถึงทางกายภาพหรือทางความสัมพันธ์ครับ มันมันมีสองมันมีสองหมวดหมู่นะเออ
มีสองอย่างมีสองอย่าง
อาจจะทั้งคู่อาจจะทั้งคู่
อะไรพวก
อ่า
จะมีแบบดีลพันธมิตรกันไว้ไหม
เออว่าเออ
เออ
ใช่
จริงๆผมเป็นผู้ใหญ่น้องๆเขาควรให้ให้ความเกรงใจผมอยู่แล้วใช่ใช่ใช่แต่เนาะเนาะเนาะ
บางทีอะไรที่อะไรที่ดูจะจัดการง่ายเราอาจจะรวมกันจัดการก่อนอ่า
อ่า
อิงแหละเออ
จริงๆลึกๆผมแบบผมดู variety มาค่อนข้างเยอะเราเล็งมาแล้วว่าผมขออยู่แบบเป็นแบบข้างขาพี่เต
อ่า อืม
อ่า
เพราะว่าเขาเป็นคนแบบขี้เอาชนะ
โห
เป็นบอสอย่างเงี้ยเป็นบอสอย่าง
ใช่
ไม่ขี้เอาชนะแต่เอาชนะความชนะไม่เคยเอาเราเลย
เงี้ยเหรอ
ไม่เป็นไรแต่จะบอกว่าเมื่อไหร่ที่ชนะจะดีใจแต่เมื่อไหร่ที่แพ้เราจะขำพี่เตก่อน
อ่า
เราไม่อายอยู่แล้ว
เขาได้เลย
ใช่เราเลยขอแบบว่าถ้าถ้าเป็นไปได้ขออยู่ข้างขาพี่เตแล้วกัน
อ๋อ
คือเราอยากเป็นพันธมิตรกับพี่เตหรือว่าอยากเป็น
ดูเขาชนะแล้วพ่ายแพ้
อ่า
พูดเหมือนเป็นเพื่อนแต่แม่งเป็นศัตรู
ไม่แต่ว่าผมอยากอยู่ข้างพี่เตจริงๆ
ซึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยน่ากลัวกว่าศัตรูจริงๆนะเพราะเป็นมิตรที่รอซ้ำเติม
เออ ใช่
เจฟเจฟว่ารายการนี้มันไว้ใจใครได้บ้าง
ผมว่าไม่ไม่น่าดูจากหน้าตาแต่ละคนก็ไม่ไม่น่าได้
เนาะ
ใช่ยกเว้น
คบไม่ได้เลยเหรอคะ
ใช่พี่เผือกอย่างเงี้ย
เนี่ย
อ่า
เออ
ใช่ไหมไว้ใจได้
ใช่เขาเป็นพ่อคนด้วยเขาคงเขาคงไม่ทำอะไรที่มันไม่
<laughs>
ถ้าเขาหักหลังเราขึ้น
ดีหรอก
ใช่เพราะ
มานี่คือไม่
ใช่
เผื่อลูกเขาดูอ่ะนึกออกปะ
ได้แล้ว
ใช่เขาคงไม่ทำอะไรที่มันเออ
ลูกจะดูพ่อนึกออกปะแบบ
เออ
เฮ้ยพ่อขี้โกงอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
จะสอนลูกยังไงแล้วเออ
ใช่
เนี่ยดูมันดิเนี่ยจุดอ่อนเราเนี่ยพวกนี้
แม้แล้วเดี๋ยวนี้เขาเชิญด้วยเขาแบบว่าเขาให้ความรู้ด้วยเขาทำแบบพอดแคสต์เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือมันต้องมี
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมผมจะเล่นเกมอย่างยุติธรรมที่สุดแล้วกัน
อือฮึ อือฮึอือฮึ
คือถ้ามันไม่ไม่มีความไม่ยุติธรรมคือพี่พี่เผือกนี่ในวงการเราคือจบจบเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ผมผมผมเป็นกลางที่สุดแล้วที่ผ่านมาก็รับบทบาทเป็นคนดีมาตลอดอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาทั้งหมด
อืม
ก็น่าจะเหมาะกับกิจกรรมนี้
ได้รับมือน้องๆได้ใช่ไหม
อุ้ย
น้องๆทุกคนได้
เนี่ยแต่ละคนมันดูไม่มีอะไรเลยดูเป็นคนปกติมาก
จริงเหรออ่ะอันนี้อย่างอย่างอย่างนุ้นิวกับอิงมาเป็นไงนุ้นิวกับอิงมาเป็นไง
ฮะ นูนิวกับอิงผมว่าผมสงสารนูนิวกับอิงนะเหมือนเขาหลงมาในเนี่ย
อ่า
จริงแต่ว่าไม่นะนุนิวอ่ะเป็นคนที่ดูแบบ feel หวานใช่ป่ะแต่เขาเป็นหวานแบบ
เออ
เขามีอ่า after taste อื่นด้วยเออ
อ๋อ
คือเขาเขาเป็นคนสามารถพูดคำอะไรที่มันรุนแรงได้โดยที่มันไม่รุนแรงอ่ะ
มีซ่อนเหรอ
ใช่ใช่
เออ
แล้วก็ยิ้มยิ้ม
มีมี after taste
ให้เรา
ยิ้มยิ้มยิ้มแบบเอ๊ะ
ไม่แต่เขาเขาเตือนพวกเราเองเลยนะว่าอะไรนะว่าอย่าประมาทเขาเขาเขาไม่ใช่เขาร้าย
เออ ใช่เขาร้ายที่สุด
เขาร้าย
กว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วเขาก็ยิ้มใช่
ใช่
คิดว่าใครเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดในแก๊งคะ
ผมว่าตัวผมเองนี่แหละครับ จาก
กลัวตัวเองระแวงตัวเองเลยเหรอ
จาก จากการ
สังขารเราเนี่ยแหละ
จากการวิ่งงานของเราเนี่ยคือเหมือนรู้ว่าเราชอบวิ่งงานไงเราก็เลยแบบรับมาเป็นหนึ่งใน
อืม
Running Man
Running Man
Running Man
ใช่ตอนที่ใบเราก็บอกเป็นสิ่งที่เราชอบทำเออแต่ก็ผมว่าทุกคนก็วิ่งพร้อมๆกันเออมันก็ไม่น่ามีใครที่ที่เหนื่อยกว่าใคร
อืม ครับ
อือฮึ
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้เสาหลักของการบันเทิงฝากแล้ว
อ่าฝากก่อน
ใช้คำว่า
กันรายการ
ฝากก่อน
เสาหลัก
ใช่พี่เผือก
พี่เผือกเป็นเสาหลัก
ตกน้ำมันแล้วด้วยไหมเสานี้
นี่แหละกำลังมา
ครับ
ครับครับ
เลย
ก็ เอ่อ ไอ พี นี้ผมว่าใครก็รู้จักเนาะ Running Man นะครับ แล้วก็วันนี้มันมี Running Man Thailand แล้ว แล้วก็ดูสมาชิกแต่ละท่าน
เออ
ครับ
นี่น่าเชื่อถือทั้งนั้น
ก็ดูมีความเอ่อรู้แพ้รู้ชนะกันดี
นี่
ดูมีน้ำใจนักกีฬากันดี
อ่า
คือเขาคัดเอาคนดีๆมาทั้งนั้น
เออ
โอ้โหไม่มีโกง ไม่มีแทงข้างหลัง ไม่มีหักหลังกัน ไม่มีแข่งกันด้วยความยุติธรรม แน่ๆ ก็ให้จับตาพวกอิงนูนิวอะไรแล้วกัน
ใช่
เพราะว่าตรงนี้คนดีทั้งนั้น
พวกเรา fair game อยู่แล้วตรง เนี้ยครับ
fair game fair
ใช่ครับ
ครับผม
game fair game fair game
เรามีศักยภาพและความสามารถที่จะพร้อมที่จะชนะโดยใสๆอยู่แล้ว
อ่
ใช่ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
นี่เขาแถลงข่าวก็เริ่มแล้ว
า
Running Man แล้วคือเริ่มวิ่งวิ่งงานด้วยกันที่อิงและนุนิววิ่งงานไปแล้ว
ใช่
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
คือแต่ผมว่านัก
วิ่งไปแล้ว
เริ่มเลยวิ่งเลย
นักวิ่งอันดับหนึ่งคือพี่โอ๊ตจริงๆ
เออใช่ส่วนโอ๊ต
ตอนเนี้ยเขาวิ่งจนไม่มาเลย
โอ๊ตโอ๊ตไม่ได้วิ่งมางานนี้เลยอ่ะใช่วิ่งไปงานอื่นเลยครับครับครับ
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่พี่เผือกรายการเริ่มเมื่อไหร่
อ่าเริ่มได้ดูกันเมื่อไหร่ยังไง
เมื่อไหร่ฮะเมื่อไหร่ฮะเมื่อไหร่ฮะ
นั่นแหละ
อ่า
เนี่ยคือตอนบีฟ
เมื่อไหร่ฮะ เมื่อไหร่จะถ่ายฮะเนี่ย
ตอนบีฟอะเขาบอกว่าอย่าบอกนะว่าเราอะปีหน้าเรา on วันที่เดือนเท่าไหร่
อ่า
วันที่เท่าไหร่คือเราบอกบอกไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราไม่รู้
ใช่ใช่
ใช่
เออ
คิวถ่ายยังไม่ลงตัวเลยฮะตอนนี้
มันจะค่อยๆไป มันจะค่อยๆคุยกันไป
ค่อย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 
เออแต่ว่าปีหน้าได้ดูแน่
พยายามจองคิวกันข้ามปี
ปีหน้าปีหน้าปีหน้า
ครับผม
ใช่
ครับครับ
โอเคขอบคุณคร
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ั บ
ะ เป็น
ครับผมครับ
ฮะ เรื่องอะไร
พิเศษก่อนแล้วก็เป็น
ได้
insert insert
ได้ครับ
ฮะ
มันจะเจฟเกี่ยวนิดนึงแต่พี่เจฟถามว่าเรื่องอะไรออย
เรื่องอะไร
สั้นๆเลยแม่เพราะเดี๋ยวมาต่อ
เอ็มยู ยู ได้เลยครับ อ่ะผมถ่ายกับเพื่อนๆกัน
เดี๋ยวขอขอเตต่อ
เดี๋ยวพี่เตขอ